นะครับขอเชิญคุณธวัฒน์ครับ อิงฟ้าและเรเชลครับ ในการร่วมถ่ายภาพนะครับ และขอเชิญพี่โอชินด้วยครับ
พี่โอชินครับเชิญบันทึกภาพครับพี่โอชิน
ขอเชิญท่านร่วมถ่ายภาพนะครับ
เป็นงานที่เราจะต้องบันทึกไว้ร่วมกันว่าเป็นงานที่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยตำนานในงานเดียวนะครับ เป็นงานที่ระบบ ซี โอ ทู ไม่เอากลับเลยนะครับ ปล่อยจนแขกในงานต้องร้องขอชีวิตนะครับว่าพอแล้ว
ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่มาเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปี มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราอยู่กันมาอย่างยาวนานหนึ่งทศวรรษแล้วนะครับ ใช่แล้วเลยครับ และแน่นอนครับว่าในปีหน้าเราจะก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับกับมิสแกรนด์ฉะเชิงเทรานะครับ โดยพีดีคนเก่งของเราคุณโอเชน
ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณ พีดีทุกจังหวัดที่มาร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่โอชินด้วยนะครับ
และต่อไปขอเชิญนะครับสำหรับผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพร่วมกันครับเรียนเชิญครับ
โอเค ดิเพลงได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญผู้สนับสนุนขอไปเจ้าหญิงขอไปผู้สนับสนุนค่ะดิเพลงเลยค่ะ ดีไหม ขอเรียนเชิญซันทาราเวลเนสรีสอร์ทก่อนเลยค่ะอาหนูถอยมาลูกสามคน อิงฟ้าเชิญด้านหลังค่ะ ซันทาราเวลเนสวางมาฝั่งนี้ไหมลูกฝั่งนั้นเป็นโรงแรมบ้านนายถึงนะคะพีดีทุกท่าน ไปโรงแรมบ้านนายถึงนะคะขอบคุณนะคะแม่ แม่ขอบคุณนะ ทีมงานไปไหนไม่มาดูน้องเลย ทีมงานมาทางนี้คนนึงทีมงานฉันเยอะมากสามสิบกว่าคนทำงานอยู่สามคน มานี่มาออกตรงนี้ ทีมกันแดดนภาเตรียมเลยค่ะทีมกันแดดนภา เธอมารอรับเขาลงตรงนี้ไม่ใช่ ไรเซรั่มกันแดดนภามาค่ะ ปุ๋ยตามไปไหมกลับแล้ว สบู่อัมพิกาค่ะมาทางด้านนี้เลยค่ะสบู่อัมพิกา สบู่อัมพิกายกมือหน่อยค่ะมาทางนี้เลยค่ะพี่มาทางนี้เลยขอทางให้สปอนเซอร์หน่อยค่ะคนที่แม่สปอนเซอร์หลบทางแป๊บเดียวค่ะขอคนใส่ดีด้วยนะ อ่ะ กามายังซ้ายขวาเลยค่ะวิมเลิฟเชิญค่ะ ต่อไป อี ทู ยู อี ทู ยู ยกมือค่ะ อี ทู ยู มาตรงนี้เลยค่ะ กูดพาร์ทค่ะกูดพาร์ทกูดพาร์ทมาตรงนี้เลยค่ะ กูดพาร์ทอยู่ไหนยกมือ ขอบคุณมากนะคะ ยังเหลือบ้างนะ
หายแล้วหายแล้ว
กูดพาร์ทตามหน่อยค่ะ
ตามอยู่ค่ะ ตามอยู่
ตามทางนี้นะคะกูดพาร์ทมาทางนี้ค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ทีมงานเขารออยู่มา
เปลี่ยนชุดไว
นี่ทูยูเรียนเชิญค่ะคุณยิงพรซ้ายขวาเลย ไม่ค่ะเข้าไปตรงกลางค่ะตาค่ะอาทิตา อาทิตาสเมลสเมลมาทางนี้เลยค่ะสเมลสเมลอยู่ไหนยกรอตรงนี้เลยค่ะโมจิมังกรทองค่ะรอก่อนค่ะรอก่อนค่ะ เจมารีนคลินิกค่ะเจมารีนเจมารีนอยู่ไหนคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงนี้นะค่ะอาพาเชิญค่ะ เจมาค่ะไหนสมิงเชิญค่ะมาทางนี้เลยค่ะเขาประกาศให้รอ ต่อไปเป็นโมจิมังกรทอง เราไม่เข้ามาจัด ก่อนแบบไวๆเลยค่ะ ต่อไปเจมารีเชิญค่ะเอามังกรทองก่อนเรียบร้อยเชิญค่ะมังกรทองเข้าเลยค่ะ เต้ยไปไหนเต้ยอ่ะเต้ยเต้ยช่วยหน่อยเดี๋ยวออกเลยเร็ว เจมารีคลินิกไปค่ะ สีสวัสดิ์ สีสวัสดิ์อยู่ไหนคะ ฮีโน่ปราจีนบุรีมิสเตอร์บิลมิสเตอร์บิล come wait here ทุเรียนดีค่ะทุเรียนดี โอ้เข้าเลยค่ะ วันนาบีควีนปิงเมคอัพค่ะ ห้อง บริสลา อยู่ตรงไหนคะ
ขออภัยในการพูดคำหยาบค่ะขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะ ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะ แกไม่คิดจะถ่ายคลิปพี่อิงบ้างไง
มาค่ะทุเรียน ขอกันเร็วๆมาเลยค่ะเชิญค่ะ
ยืนอยู่ตั้งนานโทรศัพท์ ไม่ได้
รีบเร็วๆค่ะเราจะแสดงความชรานะคะต่อไปเป็นอาโลฮากัมมี่ค่ะ
สองสองสี่สี่
ต่อด้วยวริศลาค่ะไปทางนู้นเลยค่ะวริศลาไปตรงไปตรงน้องเต้ยค่ะจะได้เรียนถูก เกสแลิสกี้เวดดิ้งค่ะ ลิสกี้ มานี่ค่ะมานี่ค่ะมารอตรงนี้ ไว้ค่ะต่อไปใครนะ ไว้ค่ะ นนทวัฒน์สไตล์ นนทวัฒน์อยู่ไหมคะ เหลือคุณชาย
ถ่ายรูปคู่กับ ถ่ายรูปคู่กับ
คุณสุธามาไหมคะ
เรียบร้อยครับ
มาไหมคะอันนี้นะคะ อะไรคะ ฮะบ้านโพลิเวอร์ไซด์เชิญค่ะ แบบด่วนเลยค่ะพี่
ไม่ได้กด
โอเคครับ
ต่อไป
ตอนนี้นะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
อันนี้นะคะ Miracle Miracle Facial
คนเขาเยอะอะ
ไปเอารบกวนหลบ ไปยังอ่ะไปต่อไป Goddess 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 ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
โอเคโอเคมา
ขอโทษมาค่ะคุณชาย
พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
ไอ้เมื่อกี้ใครอ่ะอันนี้นะคะลิปสตอรี่มาค่ะ
เรียบร้อยครับ
ลิปสตอรี่ลิปสตอรี่สีเขียว อ่าพี่ชายออกค่ะไม่ใช่เวลาคุยค่ะ ออก เคยคุยกัน
โอเค
อ่า
มาเลยครับมาพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
ใคร อ่ะ อะไร
แม่อย่าเพิ่งวีน
มานี่ค่ะ
แม่อย่าดูแม่ดู
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราโดนเดี๋ยวเราเวลาต่อไป
ไก่หูบอลไปค่ะเข้าเลย
พี่โดน
ไปเลยค่ะพี่ ฝากไหมคะ ไปแล้ว ไก่หูบอลไปเลยค่ะ
รอปลาตั้งโผเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวปลาตั้งโผไปไหนแล้ว
รอแป๊บ ฝั่งนู้นค่ะ
ตั้งโกอยู่นี่
ทางนี้ใครทางนี้คุณสุธาโอเค
พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
อ่ะไก่ไม่อีกหรอกไม่ใช่ค่ะ ไหนอะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
อะไรคะพี่ อะไรนะ เดี๋ยวไข่ไม่อีฟเชิญเลยค่ะที่เดิมเลยค่ะเชิญเลยเดี๋ยวไข่ไม่อีฟ
ถ้าจะเป็นรวมดีๆอะไรเงี้ย
มา
โอเคโอเคครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
พี่อิงโดนลาเชลบังมิส
บอฟี มาสิ พีดีทั้งหมดเชิญถ่ายรูปค่ะถ้าไปยังไม่ได้ไปปาร์ตี้มาก่อนเลย ทำไมฉันเป็นเจ้าของงาน ปอบมือมาฟีนันดา ไหนบอกไปจีนไง ตอนนี้เงินรางวัลค่ะหลายรางวัล พีดีใครยังอยู่เชิญค่ะ
ก็อยู่ไหนตรงนี้
พี่ขอโทษนะ
อ่ะมาพีไปค่ะพี่ถ่ายรูปค่ะ พีดีทั้งหมดพีดีเชิญค่ะพี่เฉพาะพีดีนะ ถ้าแบบ
โอ้โอ้ซูม
ใครมาบอกเป็นพีดีก็ได้นะ เป็นสองแถว
แล้วซูมแบบ
มาเร็วมาเร็ว เชิดจัด
เดี๋ยวรองเท้าเพชร
เอ้ย
ไม่ได้อยากกลับนะไม่ได้อยาก เข้าไปดูเลยค่ะ